สวัสดีครับทุกคนครับพบกับอาจารย์กับช่องพญาเต่านาคราชอีกแล้วครับทุกคนวันนี้นะ ยังไม่เป็นโค้งสุดท้ายนะทุกคนนะแต่จะมาเล่าความฝันให้ฟังนะฝัน3คืนติดเลยก็ไม่ได้แบบนอนฝันอะไรขนาดนี้ทุกคนนะงวดที่แล้วก็ฝันดีก็ได้โชคเห็นไหมงวดนี้มาฝันอีกแล้วทุกคน3วันติดเลยนะเดี๋ยวจะมาเล่าความฝันให้ฟังนะไม่รู้ว่ามันจะเป็นเลขอีกไหมนะงวดนี้นะน่าจะ โชคลาภกันเลยเนาะทุกคนเนาะงวดแรกคืนแรกสินะคืนแรกเนี่ยฝันนะคืนแรกฝันว่า ได้เขาเรียกว่าได้ไปเก็บของนะได้ไปเก็บของได้คุงได้ของแล้วก็มีการแบบว่าแจกคุงแจกของกันอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะในความฝันนะสงสัยงวดนี้ จะได้แจกโชคลาภให้ทุกคนอีกแน่ๆเลยนะความฝันก็ยังไม่เป็นตัวเลขทุกคน พอมาคืนที่สอง ก็ฝันอีกทุกคนคืนที่สองเนี่ยฝันแบบ มันจำแบบลางๆจำแบบคร่าวๆแต่ในความฝันก็คือฝันว่า มีคนให้ของมาแล้วก็มันเป็นเหมือนกับได้ไปแจกสิ่งของอะไรคนนี่แหละแล้วหลังจากนั้นเขาก็ให้สิ่งของมาอีกเนี่ยมันฝันอยู่อย่างเนี้ยตลอดเลยทุกคนนะจนเมื่อคืนนี้ก็เลยเข้าไปจุดธูปขอบารมีปู่นะว่าโอ้ปู่ลูกหลาน ยังสร้าง สิ่งต่างๆเนี่ยมากมายอยู่ เงินทองก็ยังไม่ได้ที่จะมาสร้างอย่างเต็มที่ลูกหลานก็ขอโชคลาภหน่อยปู่นะขอโชคลาภหน่อยปู่ขอเทวดาช่วยเปิดให้ลูกหลานหน่อย พอไหว้อะไรต่างๆเสร็จเนาะก็เข้านุงเข้านอนไปก็หลับไปไม่รู้ว่าหลับไปช่วงไหนแหละลืมปิดไฟด้วยนะหลับไปนะแล้วก็ช่วงที่หลับไปก็ไปฝันนะไปฝันว่า มีคนเนี่ย รอมาเอาเลขกับอาจารย์หรือจะคิดมากเกินไปหรือจะคิดมากเกินไปนะ มีคนรอมาเอาเลขกับอาจารย์อาจารย์ก็โอ้จะมีเลขตัวไหนเนาะนี่เนาะนะจะมีเลขตัวไหนเนาะบอกคนนี่เนาะ ไม่รู้ว่าจะมีเลขตัวไหนบอกคน อยู่ดีๆก็ ในความฝันนะในความฝันก็มีเสียงเหมือนกับ ที่เขามาบอกงวดก่อนๆนะมีเสียงมาบอกเขาเลยตัวนี้ว่างั้นนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงไหมนะทุกคนนะก็ลองต้องลองเอาเป็นแนวทางเสี่ยงโชคดูเนาะ อย่าไปเชื่อมากนะทุกคนเนาะแต่ก็ติดไว้นิดหน่อยเนาะสำหรับนักเสี่ยงโชคนะก็ไม่เสียหายสำหรับคนเสี่ยงโชคนะก็ลองเสี่ยงโชคดูเกิดมันเกิดความฝันมันแม่นหรือว่ามันเข้าโชคเข้าราบอะไรอย่างนี้เนาะ ท่านก็มีเสียงบอกมาเป็นตัวเลขทุกคนมีเสียงบอกมาเป็นตัวเลขในความฝันนะแล้วก็บอกคนไปเลยในความฝันอ่ะก็บอกคนไปนะพอบอกไปแล้วก็เขาก็รีบไปหาซื้อกันอะไรอย่างเงี้ยนะในความฝันนะ แล้วก็ พอรู้ว่าเลขตัวไหนแล้วก็จะบอกคนเสร็จแล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเอ้าลืมปิดไฟตัวนี้มันจะตี 3แล้วก็เลย ลุกขึ้นไปปิดไฟ แล้วก็เลยมาเปิดธรรมะแล้วก็นอนหลับไปต่อนะพอนอนหลับไปต่อก็ พอนอนหลับไปต่อก็มันเหมือนฝันมาย้ำอีกว่าบอกเขาเลยนะบอกเขาเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวเลขนะตัวเลขนะทุกคนนะหาซื้อไม่รู้ว่าจะหาซื้อได้ไหมไม่รู้ว่ามันจะดังหรือไม่ดังก็ไม่รู้นะ เลขที่อาจารย์ฝันได้นะแล้วก็ได้ยินเสียงคนบอกก็คือตัวเลขนี่เดี๋ยวเขียนก่อน นะอันนี้นะ เลขนี้เลยนี่เลขฝันเลยนะทุกคนนะ เลขความฝันเลยนะทุกคนนะ นี่ทุกคน เลขนี้เลยเลข77นะเลข77เลยนะทุกคนนะไม่รู้ว่ามันจะเป็น77หรือ72ก็ได้นะทุกคนนะ72ก็ได้77ก็ได้นะทุกคนนะ ก็ลองเอาไปเพราะว่า ในความฝันก็คือว่า ซื้อเอาเลยเด้อเลข77เด้ออย่างเงี้ยอาจารย์ก็ ร้องตะโกนไปอย่างนี้ไง เนี่ย ไม่รู้มันจะมามันจะอะไรยังไงนะทุกคนนะก็ลองเอาเป็นแนวทางเสี่ยงโชคดูทุกคนนะ คิดว่า น่าจะมานะ คิดว่าน่าจะมานะตัวนี้นะ ถ้าจะจับใส่เลข3ตัวมันจะใส่ตัวไหนอะทุกคนถ้ามาย้อนดูปีที่แล้วมันออก9 9 9 9 7น่ะ ที่มันออก9เยอะๆตัวแล้วก็มา7อ่ะมันครบรอบ1ปีในวันที่1กันยาที่จะถึงนี้นะทุกคนนะ เป็นอย่างนั้นงวดนี้มันก็น่าจะเป็น77หรือเปล่าเนาะแต่มันจะเป็น77อะไรเลขออกวันพุธ เลขออกวันพุธก็น่าจะเป็น477หรือเปล่า477 977นี่977นะเพราะเป็นเสียงคนแก่บอกเนาะ477 977หรือ972 472ไปอย่างนี้ไหมทุกคนเนาะก็ซื้อ7227 77ไปอย่างเงี้ยนะ นี่นะเป็นอย่างเงี้ยนะก็ไม่รู้ว่ามันจะมาอะไรแต่เลขความฝันก็คือท่านบอกแค่ตัวเดียวเลยคือ77นะท่านบอกแค่ตัวเดียวเลยคือ77ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคกันดูนะทุกคนนะเกิดมีโชคลาภทุกคนนะให้ร่ำรวยงวดนี้กันนะมีโชคมีลาภนะดวงชะตาดีแต่ถ้ามาดูแนวทางเลขนะมันจะมีอยู่ทั้งหมด4อันนี้ไม่เกี่ยวกับเลขความฝันนะไม่เกี่ยวกับเลขความฝันก็คือเลขดวงรวมอ่ะเลขดวงรวมเลขดวงรวมก็จะมี28 34 42 19นะ เลขดวงรวมนะ19แล้วก็มาประมาณนี้ทุกคน แล้วก็ แต่ถ้าจะให้ดีก็เป็น719ก็ดีนะทุกคนนะ719เลข719 719ก็มาเปอร์เซ็นต์มาเหมือนกันนะ719 719นี่แหละเลขก็มี28 34 42แล้วก็19ที่เป็นเลข ประจำดวงนะเลขประจำดวงที่เปอร์เซ็นต์มานะหรือว่าใครจะเสี่ยงโชคเลขความฝันกับอาจารย์ก็ได้ทุกคนเนาะ เลขความฝันกับอาจารย์ก็ได้อันนี้ฝันเลยนะฝัน3งวดงวดก่อนที่บอกว่าบอกเขาเลยเลขล่าง6996มันก็ออก69ไง งวดก่อนก็มาฝัน เห็น เป็นโรงเรียนที่อาจารย์เล่าสู่ฟังอ่ะ3223อ่ะก็ถูกอีกงวดนี้มันจะเป็นยังไงทุกคนเนาะ77เนี่ยขอให้ออกเถิดเทพเทวดาเด้อลูกหลานจะได้ปลดหนี้ปลดสินช่วยเหลือให้ผู้คนได้มีเงินมีทองนะ โปรดภาย แล้วแต่ใครจะไปหาเสียงรัฐบาลก็ได้ใครจะไปหาเสียงเอกชนก็แล้วแต่ทุกคนเนาะเป็นแนวทางของทุกคนวันนี้อาจารย์ก็มาบอกแนวทางเสี่ยงโชคก็ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะก็เอาเป็นโชคเป็นลาภนำพาให้ทุกคนร่ำรวยนะสุขภาพแข็งแรงรวยทรัพย์รวยเงินรวยทองตัวเลขที่ฝันนี้ก็พาให้ทุกคนมีโชคลาภรวยกันครับ